มาดูอีกหนึ่งเรื่อง
อ่ะเรื่องวิกฤตโควิดนี่แหละนะฮะแต่ว่าเป็นฝั่งของเจลีกบ้างที่ได้บอกว่า
มีสองสโมสรแล้วบอชูวันนี้ชูก็ส่งข่าวมาอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ผมไปเจอทีมที่น่าจะรวยกว่า ทีมนี้ที่เราจะบอก ทีมนี้ก็คือมีผลกระทบแน่อยู่แล้วอันนี้ตามข่าวง่ายคือคอนซาโดเล่ ซัปโปโรอีกหนึ่งทีมที่ผมไปเช็คมาล่าสุดที่ข่าวทางฝั่งญี่ปุ่นของเขาก็เพิ่งลงมาซากันโนสึ
ครับ
ซากันโนสึก็
ทางหนังสือนี่คือ
อดีต
ดี อะไรนะดี ไอสปอนเซอร์เขาอะ
DHL อะไร DCH อะไรเท่าอย่าง
ไม่ใช่ DHL DHC ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
DHL อ่าฮะ
DHC อันนี้รวยเหมือนกันขายทั่วโลก
อันนี้ถือว่ารวยมากแล้วก็
รวยไม่รวยไม่เอาตอเลสมาหรอก
ใช่ใช่ใช่ก็อันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าเอาเล่าของซัปโปโรก่อน ซัปโปโรเองก็แน่นอนว่าเขาเองก็เป็นทีมที่ทุ่มเม็ดเงินเยอะเหมือนกันแต่ว่าล่าสุดก็ขาดทุนนะครับ อยู่ที่149ล้านเยนนะฮะก็ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับทำให้กลุ่มนักเตะของสโมสรคอนซาโดเล่ ซัปโปโรนะครับ ฮิโรกิมิยาซาวะนะครับกัปตันทีมทาคุมะอาราโนะ
อืม
ทาคาโนริคันโนะนะครับรวมถึงชนาธิปสงกระสินแล้วก็ตองด้วยนะที่ได้เสนอขอลดเงินเดือนนะครับประมาณสัก100ล้านเยนนะครับก็ประมาณสัก30ล้านบาท
อืม อืม ของก็ 30%ป่ะของพวกนี้รู้สึกว่าเหมือนว่าเขาคุยกันไปแล้วมั้งรอบนึงว่าจะลดประมาณสัก
อืมอืม ใช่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 
30% ก็เหลือแบบสมมุติว่า100,000ก็จ่าย
อืมอืม
70,000 อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม อืม
ก็น่าจะอยู่ได้เพราะว่าเจนี่เพิ่งซื้อของเข้าบ้านไป 2 ล้าน
อืม <laughs>
2 ล้านเยนป่ะ
เออคือเขาบอกว่าคาดการณ์เนี่ยเงินของพวกเขาเนี่ยมันตอนนี้มันมีโอกาสที่จะหมดเลยนะใช้หมดเลยนะคือเหลืออยู่ประมาณสัก500ล้านเยนตรงนี้ก้อนสุดท้ายเนี่ย
อืมใช้หมดเลย
น่าจะใช้หมดประมาณสักเดือนตุลาคมอย่างเงี้ยซึ่งถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคงอาจจะต้องกู้ยืมแล้ว
อืม อื
ซึ่งเป็นสโมสร
ม
ซึ่งทาง J League JFA เนี่ยเขาให้เงื่อนไขเหมือนกับว่ามาตรการนี้ไว้สำหรับสโมสร
อืม
ทุกสโมสรใน J League ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ใหญ่ถึงเล็กอะที่สามารถกู้ได้
คือ ทีมเจไม่ใช่ทีมใหญ่นะ
อืม
คุณต้องสนามใหญ่
ใช่
แต่ว่าด้วยเม็ดเงินส่วนใหญ่เขาเป็นองค์กร ในจังหวัดเขาอะในเมืองเขาที่มาสนับสนุนมันไม่ใช่แบบว่าระดับประเทศเหมือนแบบบัสซ่านิสสันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเขาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่จะแบบขนาดนั้นแต่ก็ถามว่ามีตังค์ไหมก็พอมีที่จะแบบ support ได้สิ่งหนึ่งเนี่ยของเจลีกเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ อืม ใช่ อืม
รายได้เนี่ยมันมาจากตั๋วเข้าชม การแข่งขันสำคัญที่สุดเลยเพราะว่านัดหนึ่งเนี่ย30,000
สำคัญเลยสำคัญเลย
คนเนี่ยถ้าเฉลี่ยแบบตั๋วแมตช์หนึ่งเนี่ยอ่ะผมให้เลขกลางๆมันมีทั้งสูงทั้งต่ำเลขกลางๆคือประมาณ
อืม อืม
3,000
อืม
30,000 ก็ประมาณ โอ้โหมันเท่าไหร่
กิเหล่กิเหล่ก็ยัง7,000อัพหรือถึงหมื่น
อะไรประมาณนี้เอา10,000 ก็ได้ตีถ้า 10,000ได้กลมๆก็3
อยู่ตลอดอืม
ล้าน
ต่อแมตช์อืม
นึกออกไหมต่อแมตช์อันนี้มันคือเล่นในบ้านเดือนละ2แมตช์เล่นได้6
อืม
ล้านมันสามารถที่จะจ่าย
อืม
manage อะไรง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
มันยังทำให้สภาพคล่องมันยังพอไปได้
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้มันเหมือนว่า มันมีเงินเก็บนะทุกสโมสรนะ
อืมอืม
แล้วก็พร้อมที่จะต้องนำมาใช้สำรอง ซึ่งตอนนี้มันรู้สึกว่ามันเหมือนจะใกล้จะไม่ไหวแล้วเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยเจลีกเนี่ยอาจจะกลับมาเตะเดือนพฤษภาแล้วถ้าเตะสนามปิด
อืม
สุดท้ายก็เท่ากับเจ๊งอยู่ดี
เจ๊งมันมีแต่ลบแน่นอนเพราะว่า
วันนี้ผมอ่านของลงทุนแมน
อืม อืม
เดี๋ยวหาว่าแบบเอ้ยมันจะนอกเรื่องหรือเปล่ามันไม่นอกเรื่องเลยเขาบอกว่าห้างมันจะกลับมาเปิด
อืม
แต่ห้างอะกลับมาเปิดคนจะเดินหรือเปล่า
ปัญหาเลย
ถูกป่ะเพราะว่าคนยังไม่มั่นใจว่าตอนนี้มันปลอดภัยแน่เหรอไม่ใช่แบบว่ากระเฮียนกระหือรือกูจะเดินห้างเว้ยฟุตบอลเหมือนกัน
ถูก อืม อืม
ต่อให้ประกาศว่า เฮ้ยเดี๋ยวจะเตะสนามเปิด
อืม
ผมก็มั่นใจว่าจะมีครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
ครึ่งของครึ่งอ่ะครึ่งคนที่ไปดู
อืม
กับอีกครึ่งหนึ่งที่แบบเฮ้ยกูดูทีวีอยู่บ้านก็ได้
อืมอืม
กูเชียร์ผ่านหน้าจอทีวีก็ได้มันจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดไปแล้วจะเจ๊งหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วเตะสนามปิดจะเจ๊งต่อหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็คืออีกเรื่องนะ
อันนี้แค่ซัปโปโรนะขาดทุนอยู่ที่149ล้านเยนแต่อีกหนึ่งทีมที่ถือว่ารวยกว่าซัปโปโรนั่นคือซากันโทสึที่ผมไปเจอข่าวมา
อ่า อ่า
ฝั่งญี่ปุ่น ขาดทุนอยู่ที่2,000กว่าล้าน
หู
เยนนะ เขาบอกว่ารายรับที่ได้จาก
1,000 คือ300ถูกปะ
ใช่สาม
1,030
ใช่
1,030
ใช่
ก็60 ล้านบาท
ครับนั่นคือขาดทุนแล้วตอนนี้สปอนเซอร์ที่จ่อจะเซ็นกับเขาก็ขอไม่เซ็นแล้วก็มีสปอนเซอร์ที่เซ็นไว้อยู่ขอเซ็นแบบรายเดือนอ่ะ เขาบอกว่าตอนนี้การว่ารายรับที่จะได้อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่800กว่าล้านเอง
กระทบทุกวงการ
ใช่อันนี้ถือว่ารวยมากเขาบอกว่าเขาตอนนี้เขายังไม่ลดเงินเดือนกับนักฟุตบอลหรือว่า
สตาฟ
เจ้าหน้าที่อะไรเลยนะ โดยใช้คำว่าขอ พยุงให้มันรอดอ่ะเขาใช้คำนี้เลยนะประธานสโมสรที่ชูเสื้อกับตอเรสไปอ่านได้ใน
ครับ
Siamsport นะที่ผมไปเห็นมาก็ตกใจโอ้โหตัวเลขตัวแดงขนาดนี้เลยเขาบอกว่าถ้า
ครับ
ก็ไม่รู้อ่ะจะยืนยันว่าจะพยุงสโมสรให้รอดไปได้เขายืนยันอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับ
แบบหนักแน่นมากอ่ะ อืม
ประมาณนี้
ใช่
ก็รอดูกันผมว่าเดี๋ยวมันจะขยับมาที่ฟุตบอลไทยก็จะคล้ายๆกันแหละแต่ตอนนี้ทีมที่ออกมาตรการมาก็มีหลายสโมสรอยู่บางทีมก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยยังพอจ่ายไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า
อืม อืม อืม
น่าสงสารน่าเห็นใจ
อันเนี้ย อันเนี้ยข่าวแบบเนี้ยมีมาน่าจะรายวันแน่นอน
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้เพราะว่ายิ
ไอ้เรื่องการลดเงินเดือ่นลดอะไรอืมอืม
งเวลานานผ่านไปนานมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันยิ่งทำให้สถานการณ์ มันทีมมันต้องจ่าย
ถูก
รายจ่ายมันมีแต่รายเข้ามันไม่มีรายรับมันไม่มีก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ
ใช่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 